คนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับในวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel กันอีกครั้งนะครับ ในคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำนะครับ ภารกิจราย Season นะครับ ภารกิจตัวนี้ครับมีชื่อว่านะครับนะครับ ใช้สกอร์กีนะครับ หรือว่าสกอร์กีที่ชื่อว่า Care Package นะครับสามครั้งในโหมดของ Multiplayer นะครับ ใช้สกอร์กีนะครับ หรือว่า Care Package สาม ครั้งในโหมด Multiplayer ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมารู้ก่อนครับว่า Care Package นะครับ คืออะไรนะครับ ให้เพื่อนกดกลับมาครับ จากนั้นไปที่คำว่า Load Out ครับ จากนั้นมาที่คำว่าสกอร์กีครับ อ่า เนี่ยครับคือสกอร์กีหรือว่า Care Package นะครับ ที่เราจะใช้ในการทำภารกิจในวันนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของ Care Package หรือว่าสกอร์กีตัวนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราทำการเปิดเมื่อเราทำการเปิดใช้งานนะครับ หรือว่าเรียกใช้งานนะครับ ก็จะทำการสุ่มสกอร์กีนะครับ มาให้เราหนึ่งอย่างนะครับ โดยเป็นการแบบสุ่มหรือว่า random นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดใช้งานหรือว่ากดเรียกใช้งานเนี่ยให้ครบสามครั้งนะครับ ก็ถือว่าภารกิจนี้ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทางซ้ายมือตรงรูปเนี่ยครับเขาจะมีตัวเลขระบุไว้ว่านะครับ ว่าต้องใช้ตัวเลขเท่าไหร่นะครับถึงจะเรียกสกอร์กีเนี่ยหรือว่า Care Package ตัวนี้เนี่ยมาใช้งานได้ก็คือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง เรียกได้แล้วครับ ให้เราทำการกดใช้แบบนี้ครับ
Enemy U A V spotted.
เรียกเขาออกมานะครับ เมื่อทำการเรียกออกมาครับ
Enemy down.
ให้เรากดเปิดครับ มันก็จะเป็นการสุ่มให้เราหนึ่ง อย่าง
Lightning strike is ready.
นะครับ ว่าเราจะได้ใช้ อะไร
Counter U A V is up.
เท่านี้ครับ ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วครับ ใช้ให้ครบสามครั้งแค่นั้นเองอ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเนี่ย เราก็จะได้เฮลิคอปเตอร์แบบนี้นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย